สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PreReview จะมาเช็คจอนะครับที่ใช้ไปประมาณสัก 2 สัปดาห์นะครับในการเปิดเครื่องว่าปัญหาจอแสงรั่วของเจ้า iPad Air 2020 จะมีปัญหาอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการเช็คเลยนะครับ ตัวนี้คือ iPad Air 2020 นะครับผมก็คือ iPad Air 4 นั่นเองครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเช็คดูนะครับว่าจอมีปัญหาไหม ตามที่พบเพื่อนๆพบเจอนะครับ เราเข้าไปแอปของคำว่าแอปนะครับ ไปโหลดแอปเพิ่มนะครับแอป CPUX นะครับ เข้าไปแอป CPUX เลยนะครับ หลังจากเราเข้าไปแอป CPUX แล้วก็ไปที่ ทดสอบประสิทธิภาพนะครับ เข้าไปที่ทดสอบประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดเสร็จก็บอกว่า ทดสอบแสดงผลของสีครับผม นี่แล้วก็ไปเลย ทดสอบเสร็จอันนี้สีแดงนะครับ เช็คจอนะครับ มีจุด bright จุด dead ไหม ก็เช็ค แล้วก็ นี่ครับผม นี่ครับผมปัญหาหลักคือสีดำครับ บริเวณสีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ บริเวณสีดำเพื่อนๆก็คือเจอนะครับ เจอเปิดแสงสุดๆดูนะครับ มันจะมีแสงลอดออกมาตรงบริเวณนี้ครับผม ตรงบริเวณขอบนี่ครับผม นี่เลยครับ บริเวณขอบตรงนี้เลยนะครับ นี่ บริเวณขอบตรงนี้นะครับ นี่ ครับ อันนี้คือมันไม่มีนะครับ บริเวณขอบที่ผมให้ดู เดี๋ยวผมทำการปิดไฟให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีไหมครับ ปิดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะจับกล้องแล้วเช็คให้ดูนะครับ ว่ามันมีไหม นี่นะครับ นี่นะครับ ผมตั้งกล้องปกติมันไม่มีแสงออกนะครับด้วยตาเปล่า แทบจะไม่มีนะครับ ถ้ามีก็มีน้อยมากครับผม อันนี้เกิดในเมียนมีนะครับ ถ้าผมเจอก็คือมันจะน้อยนะครับ นี่ อันนี้ผมปิดไฟให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะเช็คตามมุมให้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟอ่อนๆให้นะครับ อันนี้คือเปิดไฟ ปิดไฟก่อนครับผม เช็คจอนี้สามารถต้องปิดไฟดูนะครับ ถ้าผมปรับต่ำนะครับ ปรับลงอีกสักครึ่งหนึ่งครับ นี่ก็เราก็เช็คครับ เจอแต่มันเจอน้อยครับผม ถ้าเราเจอนะครับ แต่มันเป็นจอของรุ่นนี้ครับ ต่อให้ดีขนาดไหน มันก็เจออยู่แล้วครับ ของเจ้า iPad Air ผม มันเป็นจอที่ใช้จอ คุณสมบัติของ IPS ของ LED ของ LED LCD ครับ คุณสมบัติมันใช้ panel ในการช่วย ในการทำแสงครับ ดังนั้นมันจึงเกิดปัญหาพวกนี้ครับ เหมือนจอคอม PC นะครับ มันเกิดทุกเครื่องครับ ผมซื้อเครื่องราคาแพงก็ยังเกิดครับของ PC นะครับ มันเป็นกับ panel ของ LED LCD ครับ มันไม่ใช้หลักการเหมือน Super AMOLED นะครับ ที่มีแสงหลอดไฟมากับตัวมันเองครับ เลยทำให้มันไม่มีแสงลอดแสงไหลออกมา ดังนั้น iPad เนี่ยเกิดแน่นอนครับ พวก iPad Gen 8 Gen 7 Gen 6 iPad Air iPad Air 2 Air 3 Air 4 ตัวใหม่เนี่ย มันเกิดอยู่แล้วครับ แต่เราไม่ได้มาดูกันจริงๆ เหมือนตัวนี้เฉยๆครับ ดังนั้นที่แน่คือมันเจอครับผม มันเจอแต่คุณภาพของ Apple ก็ไม่น่าให้มันเจอแบบนี้ครับ ดังนั้นผมจึงบอกว่าปัญหาเห็นไหมครับ มันอาจจะเกิดแบบนี้ครับ แต่มันต้องเกิดแบบมันยากมากครับที่จะเกิดครับ แต่ปัญหาของหลอดไฟพวกนี้ ผมคิดว่าถึงยากแค่ไหนมันก็เกิดได้ เพราะว่ามันเกิดจากการใช้ panel ในการทำงานปล่อยแสงออกมาครับ มันไม่ใช้แบบว่าหลอดไฟแต่ละจุดเหมือนพวก Super AMOLED ในการทำงานครับผมสำหรับวันนี้นะครับ PreReview ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ